สวัสดีครับ อยู่กับเพจอสังหาเมืองคอนนะครับ วันนี้เราพามาดูบ้านนะครับ ที่ติดถนนราชดำเนินนะครับ อ่า บ้านสองชั้น ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ จะติดตรงปั๊มบางจากนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงพยาบาลเทศบาลนะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ใกล้ๆหอนาฬิกาด้วยนะครับ อ่าถ้ามาทางนี้ก็จะไปในส่วนของหัวถนนหรือว่าไปวัดพระธาตุนะครับ เป็นทำเลดีมากนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านกันนะครับ อ่า อีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะครับ จะติดกับซอยคุณปลื้มนะครับ เราข้ามถนนมาฝั่งนี้แล้วนะครับ อ่า นี่ซอยนะครับ จะมีป้ายผมติดอยู่นะครับ หน้าบ้านนะครับ อ่า พื้นที่ สี่สิบห้าจุดห้า วานะครับผม จะมีผังบอกอยู่ด้วยนะครับ อ่า หน้ากว้างนะครับ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ เป็นตัวบ้านนะครับ แล้วก็ลึก สามสิบ นะครับ ข้างในกว้าง หกจุดห้า นะครับ อ่า เบอร์โทรหรือว่า คิว อาร์ Code ผมตามนี้เลยนะครับ โอเค ไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ เข้ามาข้างในนะครับ สภาพโดยรวมก็จะเป็นแนวแบบเก่าๆหน่อยนะครับ คลาสสิกนะครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีหัวในแนวที่จะคิด ซื้อบ้านแล้วมารีโนเวทใหม่นะครับ อ่า นี่ห้อง ถัดมานะครับ อันนี้บันไดขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาเข้าไปนะครับ ภายในบ้านนะครับผม มีห้องข้างหลังนะครับ มีห้องน้ำนะครับ โอเค แล้วก็มีพื้นที่ว่างด้านหลัง ความลึกอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ว่างอยู่ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่จะ ทำเป็นโรงจอดรถก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านข้างตรงนี้ครับ ก็จะเป็นซอย สามารถขับรถเข้ามาแล้วก็มาจอดตรงนี้ได้นะครับ ดูพื้นที่ด้านข้างนิดนึงนะครับ อืม มีระยะเว้นอยู่นะครับ มาดูนิดนึง ตรงนี้ด้านหน้าหน่อยนะครับ ก็จะเว้นเยอะหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันนะครับ ขึ้นชั้นบนกันนะครับ เป็นบันไดไม้นะครับ ค่อนข้างยังแข็งแรงอยู่นะครับ อืม ข้างบนเป็นปูด้วยไม้นะครับผม อ่า บ้านหลังนี้ด้านล่างเป็นปูน ด้านบนเป็นไม้นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ อ่า ทรงแนวโบราณโบราณมากนะครับ อ่า นี่ครับ ในส่วนที่เป็น ถึงน่าจะเป็นห้องนอนได้นะครับ ครับ อ่า ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลเทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับ อาจจะเหมาะค้าขายนะครับ หรือว่าอยู่อาศัย อ่า นี่ด้านข้างนะครับ ฟาร์มบางจาก อ่า ภายในห้องนะครับ สวยมากครับ อ่า เลยไปหน่อยก็เป็นวัดพระธาตุนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจบ้านหลังนี้นะครับผม สามารถติดต่อผมนะครับ ชื่อดิวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ฝากไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ